สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตาม Nada ค่ะ Nada ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้ ป้าป้าไปเที่ยว ที่ฟาร์มแพะค่ะ แกก็เลยส่งคลิปมาให้ Nada ค่ะ Nada ก็เลยอยากเอามาลงให้ เอฟ ซี ดูค่ะ เป็นฟาร์มแพะนะคะ ป้าป้าพาหลานชายไปเที่ยวค่ะ ก็เลยได้ถ่ายคลิปมาให้ ดูค่ะ แพะน่ารักมากๆค่ะ สีขาวสีน้ำตาลนะคะ แพะเมืองหนาวค่ะ วันนี้ก็อากาศหนาวเย็นอยู่นะคะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ เนี่ยนะคะ ผู้ ผู้คนก็เยอะแยะนะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ คนเยอะค่ะ เนี่ยค่ะ แพะ สีขาวสีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้สีน้ำตาลน่ารักค่ะ รับชมไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกตัวก็จะท้องนะคะ มีนมแพะค่ะ น้ำนมเยอะมากค่ะ นมแพะ อันนี้จะเป็นหญ้านะคะ หญ้าที่ ช่วง ช่วง ไม่หนาวนะคะ เขาจะตัดแล้วก็จะมาเก็บไว้นะคะ เอามาเก็บไว้ให้แพะกินนะคะ ช่วงหน้าหนาวค่ะ นี่จะมีรถไถเหมือนบ้านเราเลยค่ะ เหมือนประเทศไทยเรานะคะ อันนี้เป็นโรงเรือนแพะนะคะ สร้างให้แพะอยู่โดยเฉพาะค่ะ อันนี้ก็จะผู้คนนั่งทานน้ำชากาแฟนะคะ ก็จะมีนมแพะขายค่ะ มีนมแพะ มีไอศกรีมแพะนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำนมเยอะมากค่ะ แพะ ต้นไม้ก็มีแต่กิ่งนะคะ ไม่มีใบค่ะ เพราะอากาศหนาวค่ะ ใบไม้ยังไม่ผลิใบนะคะ ช่วงหน้าหนาวต้นไม้ก็เหมือนจะยืนต้นตายนะคะ เพราะว่าใบมันร่วงหมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แพะค่ะ แม่ แม่ รับชมไปพร้อมๆกันนะคะ คนเยอะค่ะ วันเสาร์วันอาทิตย์ อันนู้นก็มีเด็กขี่ม้านะคะ มีม้าตัวเล็กๆนะคะ ไว้สำหรับเด็กขี่นะคะ นู่นนะคะ ต้นไม้ยืนต้น ไม่มีใบเลยค่ะ อากาศมันหนาวเย็นค่ะ มีแสงแดดแต่ว่ามันก็อากาศเย็นนะคะ เนี่ยค่ะ คนขี่ม้าค่ะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ เด็กๆก็มาขี่ชิงช้ากันค่ะ มีของเล่นให้เด็กเล่นเยอะแยะนะคะ อันนี้เป็นฟาร์มแพะค่ะ อากาศหนาวเย็น ดูคนๆใส่เสื้อหนาวค่ะ บ้านเรานี่ร้อน เนี่ยค่ะ เป็นแพะ อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าอะค่ะ เขาเอามาโชว์ไว้อะไรแบบนี้อะค่ะ อันนี้สร้างเฉพาะตรงเรือนแพะเลยนะคะ เนี่ยนะคะ สีขาวน่ารัก แพะ นู่นตัวนู้นก็น่ารักนู่นนะคะ สีน้ำตาลสีขาวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหลานชายป้าป้านะคะ อ้วนอุกปุกเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แพะมีเขายาวเลยค่ะ ตัวนี้ตัวผู้แน่เลยค่ะ นั่นนะคะ